ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ แผงกลางลุ้น เฮนโดและเตียโก เจาะ 5 ประเด็นก่อนลิเวอร์พูลเยือนไบรตัน ลิเวอร์พูลมีคิวเยือนไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนนี้ ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่หงส์แดงจะได้แก้ตัวจากการพ่ายแพ้อาตาลันตาเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดี แมตช์นี้เจอร์เก้น คล็อปป์ยังต้องลุ้นสภาพความฟิตของจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับเตียโก อัลคันตาราในขณะที่ตำแหน่งแบ็คขวาอาจจะต้องใช้งานเนโกวิลเลียมส์เนื่องจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังมีสภาพร่างกายไม่พอสำหรับเกมที่สนาม The Amex Community Stadium ขณะเดียวกันเกมนี้อดัมลาลาน่าจะได้มีโอกาสเจอทีมเก่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่อำลาสโมสรในช่วงตลาดพ่อค้าแข้งรอบ 2 เมื่อซัมเมอร์นี้ ฉะนั้นสาวกเดอะคอปคงคาดหวังว่าลันลาจะไม่ใช้กฎยิงประตูทีมเก่าทำร้ายสโมสรที่ทำให้เขาได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกนะ 1. ลุ้นกัปตันเฮนโดและเตียโก้คืนทัพใหญ่ สิ่งที่คล็อปต้องกังวลมากๆในเวลานี้ก็คือแผงกองกลาง เพราะในแมตช์กลางสัปดาห์ที่แพ้อาตาลันตาผู้เล่นมิดฟิลด์ทั้งเจมส์มิลเนอร์ จอร์จิโน ไวเดดุม และเคอร์ติสโจนสู้ความแข็งแกร่งและรวดเร็วของมิดฟิลด์อาตาลันตาไม่ได้เลย ฉะนั้นนี่จึงเป็นการบ้านที่นายใหญ่ชาวเยอรมันต้องรีบแก้ไขโดยด่วน แม้ผู้เล่นของไบรตันชื่อชั้นอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่พวกเขาเป็นทีมที่เล่นด้วยระเบียบวินัย และคอยช่วยเหลือกันและกัน ฉะนั้นคล็อปจะต้องแก้ปัญหาจุดนี้ให้ได้ แต่หากหงส์แดงมีจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับติอาโก อัลคันตาราลงสนามพร้อมกัน ปัญหานี้อาจจะทุเลาเบาบางลง เพราะจะว่าไปแล้วมิลเนอร์กับไวนาดุมกรำศึกหนักจนสภาพร่างกายเริ่มอ่อนล้า ขณะที่โจนส์ทำผลงานไม่คงเส้นคงวา โดยเฉพาะในเกมรับมือกับทีมดังเมืองแบกาโม ดังนั้นคล็อปจึงอยากได้เฮนโดกับเตียโกมาช่วยบัญชาเกมมากๆ ขณะที่นาบีเกต้ายังลุ้นเรื่องความฟิตต่อไป อย่าลืมว่าไบรตันมีอดัมลาลาน่าซึ่งเป็นอดีตผู้เล่นสำคัญของหงส์แดงมานานหลายปี ฉะนั้นเขาย่อมรู้ไส้รู้พุงแนวทางการเล่นทีมเก่า ที่สำคัญแผงมิดฟิลด์ในชุดปัจจุบันลาลาน่าก็เคยมีโอกาสได้เล่นร่วมกันมาแล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เจ้าตัวจะอ่านทางเพื่อนเก่าได้ 2 ได้เวลา 4 มหัศจรรย์ประสานงานกันอีกครั้ง แม้ว่าเกมนกนางนวลพวกเขาอาจจะมีฟอร์มที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากนัก แต่สำหรับคล็อปเกมเยือนยังไงก็ต้องเน้นทุกจังหวะ ฉะนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะจัดผู้เล่นชุดที่ดุดันที่สุด เพื่อหวังจะเก็บ 3 คะแนนให้ได้ และแซงหน้าสเปอร์ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว ฉะนั้นแมตช์นี้สาวกเดอะคอปคงจะได้เห็น 4 มหัศจรรย์ทั้งซาดิโอ มาเน่ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ และดิโอโก้ โชต้า ลงสนามพร้อมกัน แต่คล็อปจะจับให้ทั้ง 4 คนยืนตรงไหน นี่เป็นประเด็นที่น่าคิดจริงๆ เพราะหากตัดฟีร์มีโน่ออกไปทั้ง 3 คนที่เหลือก็ฟอร์มฮอตมากๆ แต่หากมองจากผลงานณเวลานี้โชต้าถือว่ากำลังฟอร์มเข้าฝักที่สุด จึงมีความเป็นไปได้สูงที่นายใหญ่เลือดดอยส์จะเลือกให้โอกาสเขาทำหน้าที่เป็นหน้าเป้า เพราะผลงานตะบันไปแล้ว 8 ประตูจาก 13 เกม โดยเป็นการยิงในพรีเมียร์ลีก 4 ประตูใน 7 เกม ขณะที่โมซาลาห์กับมาเน่ยังคงทำหน้าที่เป็นแนวรุกริมเส้น เพราะความรวดเร็วและความคล่องตัวของเขา น่าจะจัดการปั่นป่วนแนวรับเจ้าบ้านได้ไม่ยาก ส่วนฟีร์มีโน่ถึงจะมีปัญหาเรื่องการยิงประตู แต่ทักษะชั้นยอดของเขาเหมาะอย่างยิ่งที่จะยืนหน้าต่ำคอยป้อนบอลให้แนวรุกเผด็จศึก 3. แบ็กโฟพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง แน่นอนว่าแผงแบ็กโฟของเดอะเรดในเวลานี้ยังขาดความแน่นอน เนื่องจากปัญหาบาดเจ็บที่ผ่านมาทำให้พวกเขายังไม่สามารถจัดเกมรับได้แข็งแกร่งเหมือนกับเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ที่เล่นเกมรับได้อย่างเหนียวแน่น จนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอบครองได้สำเร็จ การขาดเฟอร์กิลฟานไดกับโจโกเมสไปนานหลายเดือน เป็นเรื่องที่เสียหายสุดๆ แม้จะมีเจลมาติบคอยทำหน้าที่ประคับประคองเกมรับ แต่เขาก็ยังขาดคู่หูเซนเตอร์แบ็กที่รู้ใจ โดยในเวลานี้ทำได้เพียงแค่ต้องรับผิดชอบเกมร่วมกับฟาบินโยกองหลังจำเป็น แม้ช่วงที่ผ่านมาทั้งสองคนจะทำหน้าที่ได้ดี แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่า พวกเขาจะสามารถรักษาสภาพความฟิตเอาไว้ได้ตลอดรอดฝั่ง กับสถานการณ์ที่ต้องลงเล่นแบบ 3 วันต่อเกม แน่นอนว่าย่อมมีความเสี่ยงสูง ที่จะโดนปัญหาบาดเจ็บพรากไปจากสนามแข่งอีกครั้ง ในส่วนของฟูลแบ็กมองไปทางซ้าย แอนดรู โรเบิร์ตสันยังคงเป็นนักเตะที่คล็อปขาดไม่ได้จริงๆ ฟอร์มการเล่นแบบไม่รู้จักคำว่าเหนื่อย คือสิ่งที่เจ้าตัวแสดงให้เห็นมาตลอด โดยเฉพาะในเกมที่แพ้อตาลันตา การที่ไม่มีสตาร์ชาวสกอตติชลงเล่นตัวจริง เกมทางริมเส้นฝั่งซ้ายไร้ประสิทธิภาพสิ้นดี ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือแบ็คขวา เพราะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ยังมีปัญหาบาดเจ็บน่อง ไม่น่าจะฟิตทันช่วยทีมได้ ฉะนั้นคล็อปคงเลือกใช้งานเนโกวิลเลียมส์ลงเล่น แต่ก็อาจจะมีออปชั่นพิเศษด้วยการใส่ชื่อมิลเนอร์ทำหน้าที่แทน แต่ต้องในกรณีที่เฮนเดอร์สันหรือเตียโกหรือทั้งสองคนฟิตสมบูรณ์ มิเช่นนั้นคล็อปไม่มีทางจับแข้งจอมเก่ามายืนเป็นฟูลแบ็กแน่นอน 4. เกมที่ 100 ของอลิซอนจะสวยงามหรือช้ำใจ เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินสำหรับอลิซอนเบเกอร์ เพราะนับตั้งแต่ย้ายจากโรม่ามาเฝ้าเสาในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี 2008 ผลงานของเขาทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลรู้สึกอุ่นใจมากๆ เพราะก่อนหน้าที่นายด่านชาวบราซิเลียนจะมาเล่นให้หงส์แดงนายทวารไม่รู้กี่คนต่อกี่คนทำให้สาวกเดอะคอปต้องหวาดเสียวเป็นประจำสำหรับแมตช์เยือนไบรตันจะเป็นการทำหน้าที่นายด่านปราการสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลเป็นเกมที่ 100 พอดีพอดี ฉะนั้นถือว่าเป็นแมตช์ที่มีความหมายสำหรับเจ้าตัวอย่างมาก และยังเป็นการแสดงให้เห็นว่าอลิซอนคือหนึ่งในผู้เล่นคีย์แมนที่มีผลต่อฟอร์มการเล่นของเดอะเรดด้วย มีหลายเกมที่ลิเวอร์พูลขาดโกทีมชาติบราซิลทำหน้าที่เฝ้าเสา ทีมมักจะระส่ำโดยเฉพาะการที่ทีมต้องอาศัยอาเดรียนยืนหน้ากรอบประตู มีหลายจังหวะที่แฟนบอลต้องใจหายใจคว่ำทุกครั้งที่คู่แข่งเปิดเกมบุกเข้ามาป้วนเปี้ยนบริเวณเขตโทษ ฉะนั้นในเกมที่ 100 แน่นอนว่าอลิซอนคงอยากได้ผลการแข่งขันที่สวยหรูเพื่อเป็นแรงกระตุ้นสำหรับการเดินหน้าเฝ้าเสาให้กับทีมต่อไปเรื่อยๆในอนาคต 5 เรียกสติกลับสู่โลกพรีเมียร์ลีก หลายคนอาจจะมองว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีอาการล้า เนื่องจากเพิ่งจะกรำศึกหนักในแมตช์กลางสัปดาห์ที่แพ้อาตาลันตาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคาถิ่นแอนฟิลด์แต่สำหรับสาวกเดอะคอปและนักเตะหงส์แดง มองว่านี่คือโอกาสดีที่จะได้แก้ตัว และเรียกสติกลับมาอีกครั้ง ความพ่ายแพ้ต่ออาตาลันตา ทำให้เดอะเรดเสียศูนย์กันไปพอสมควร และอาจจะเกิดเอฟเฟกต์ลามไปยังเกมลีกที่ต้องเยือนเดอะซีเกาก็ได้ แต่งานนี้คาดว่าบรรดาลูกทีมของกุนซือเจอร์เก้น คล็อปป์คงอยากจะแก้ตัวจากการพ่ายแพ้อย่างน่าเจ็บปวดในเกมกลางสัปดาห์เพื่อเรียกความมั่นใจและศรัทธากลับคืนจากแฟนบอลอีกครั้ง ที่สำคัญยังเป็นการเรียกสติและความเชื่อมั่นให้พร้อมสำหรับศึกแชมเปี้ยนลีกต้อนรับการมาเยือนของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่สนามแอนฟิลด์ในศึกถ้วยใบโตยุโรปวันอังคารหน้า ซึ่งมีความหมายมากๆ เพราะพวกเขาต้องการชัยชนะแค่1เกมจาก2แมตช์ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มดีก็จะการันตีการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ ฉะนั้นหากหงส์แดงสามารถบุกไปเก็บ3แต้มได้ ความฮึกเหิมและกำลังใจของพวกเขาจะกลับมาเต็มเปี่ยมอีกครั้ง ซึ่งจะส่งผลดีสำหรับแมตช์ต่อๆไป โดยเฉพาะเกมลีกที่จะรับมือวูฟแฮมตันวันเดอร์ในวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคม ที่พวกเขาจะมอบของขวัญชิ้นโบแดงให้แฟนบอลเพื่อเป็นการต้อนรับการกลับมาชมเกมในสนามเป็นครั้งแรกในรอบกว่า 8 เดือน เฮนโดคืนทัพลิเวอร์พูลกู้ฟอร์มยึดฝูง ซาลาและโชต้าพร้อมยิงถิ่นไบรตัน จอร์แดน เฮนเดอร์สันกัปตันทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลหายจากอาการบาดเจ็บคาดว่าจะถูกส่งลงโดยมีโมฮาเหม็ด ซาลาห์กับดิโอโก้ โชต้าประจำการแดนหน้าล่าสกอร์เกมบุกถิ่นไบรตันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก วันเสาร์ที่ 28 พฤศจิกายนถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ HD 1 เวลา 19:30 น.ปรีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษไบรตันปะทะลิเวอร์พูล สนาม The Amex Community Stadium สภาพทีมโดยทั่วไปไบรตัน เกรแฮมพอตเตอร์พาทีมนกนางนวลชนะนัดที่ 2 ของซีซั่นโดยการบุกซิลแอสตันวิลล่า 2-1 เมื่อสัปดาห์ก่อนส่งผลให้ไบรตันอยู่อันดับ 16 เหนือโซนตกชั้น 5 แต้ม ทาริกแลมตีปรากลังดาวรุ่งจะพลาดการลงสนามในนัดนี้เนื่องจากเกมกับวิลล่าเขาโดนเหลืองแดงไล่ออกท้ายเกมต้องติดโทษแบน1นัดอดัมลาลานาอดีตผู้เล่นของหงส์แดงจะต้องทดสอบความฟิตก่อนเนื่องจากมีอาการเดี้ยงที่ต้นขาขณะที่เลอันโดทอสซาและซอลลี่มาสฟิตพร้อมเป็นตัวเลือก ลิเวอร์พูลเจอเก้นคล็อปพาทีมแพ้อตาลันตา 0-2 กลางสัปดาห์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยก่อนหน้านี้ไม่แพ้ใครมา 8 เกมในทุกรายการสัปดาห์ก่อนในพรีเมียร์ลีกหงส์แดงถล่มเลสเตอร์ไปสบาย 3-0 โมฮาเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงคนสำคัญพร้อมกลับสู่ทีมแล้วหลังจากพ้นการกักตัวจากการติดไวรัสโควิด -19 ทางด้านจอร์แดน เฮนเดอร์สันกับเตียโก อัลคันตาราที่พลาดเกมเมื่อวันพุธก็น่าจะมีชื่อในการเจอกับนกนางนวลเกมนี้ขณะที่เฟอร์กิล ฟานไดเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ โนโจโกเมสและอเล็กซ์ ออกเลต แชมเบอร์เลนยังอยู่ในลิสต์นักเตะบาดเจ็บเช่นเคย รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามตัวจริงไบรตัน 3-4-1-2 แมทธิว ไรอัน เบนไวท์ ลูอิส ดัง อดัม เว็บสเตอร์ แดนเบิร์น อีฟ บิสซูมา ปาสกาล กรอส โซโลมอน มาร์ช อดัม ลาลานา แดนนี่ เวลเบก นิวโมเป ผู้จัดการทีมเกรแฮม พอตเตอร์ ลิเวอร์พูล 4-2-3-1 อลิสัน เบเกอร์ เจมส์ มิลเนอร์ ฟาบินโย เจลมาติป แอนดู โรบสัน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน จอร์จิโน ไวนาดุม ดิโอโก้ โชตา โรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่ ซาดิโอ มาเน่ โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้ตัดสินสจวต แอดเวล คล็อปอัปเดตอาการเฮนโดก่อนดวลไบรตัน จอร์แดน เฮนเดอร์สันมีโอกาสกลับมาลงช่วยลิเวอร์พูลดวลไบรตันได้หรือไม่ ต้องไปฟังเจอร์เก้น คล็อปอัปเดตความพร้อมของทีม กุนซือชาวเยอรมันกล่าวในการแถลงข่าวว่าเฮนโดลงซ้อมแล้วตั้งแต่เมื่อวาน เป็นส่วนหนึ่งในการซ้อมของทีม จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงซ้อมส่วนตัว เราต้องดูกันต่อไป ส่วนคนอื่นๆที่บาดเจ็บยังต้องฟื้นฟูสภาพร่างกาย เราต้องทำการตัดสินใจอีกครั้ง ส่วนเรื่องที่รัฐบาลอังกฤษอนุญาตให้ลิเวอร์พูลสามารถมีคนดูในสนามได้ไม่เกิน 2,000 คน ตั้งแต่หลังวันที่ 2 ธันวาคมนี้ คล็อปให้ความเห็นว่า ผมหวังว่าเราสามารถนำคนดู 2,000 คนเข้าสนาม มันเป็นก้าวเล็กๆในทิศทางที่ถูกต้อง ลิเวอร์พูลเตรียมอกหักเมื่อเอซีมิลานตกเป็นข่าวว่ากำลังจะปาดหน้าคว้าตัวโอซานคาบักเซนแบ็กชาวเก้ซึ่งเป็นเป้าหมายของพวกเขา หงส์แดงกำลังประสบวิกฤตในแนวรับที่ต่างโดนอาการบาดเจ็บหนักเล่นงานในฤดูกาลนี้ โดยเฟอร์กิลฟันไดและโจโกเมสมีปัญหารุนแรงที่หัวเข่าและคาดว่าจะต้องพักยาวทั้งซีซั่น ด้านเจลมาติบก็มีประวัติเรื่องบาดเจ็บมาตลอด 2-3 ฤดูกาลที่ผ่านมา ขณะที่เดยันลอฟเรนก็ถูกขายไปให้เซนิตในช่วงซัมเมอร์ทำให้พวกเขาเหลือตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กน้อยมาก ดาวรุ่งยังริสวิลเลียมถูกดันมาลงสนามในแชมเปี้ยนลีกไป 4 นัด ขณะที่นัทฟิลิปก็มีส่วนร่วมในเกมพรีเมียร์ลีกมาแล้ว มิดฟิลด์อย่างฟาบินโญเพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่ากลับมา ซึ่งส่วนใหญ่ก็ถูกถอยลงมายืนตำแหน่งกองหลังจำเป็น หากทีมของเจอร์เก้น คล็อปอยากรักษาตำแหน่งแชมป์ลีกเอาไว้ พวกเขาอาจจะต้องกระโดดลุยตลาดซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคม โดยเป้าหมายระดับท็อปนั้นมีชื่อของคาบักอยู่ด้วย แต่เวลานี้ดูเหมือนว่าเขามีโอกาสที่จะย้ายไปอิตาลี ตามรายงานจากตุ๊ตโต้สปอร์ต ชาวเก้เคยตั้งค่าตัวดาวเตะทีมชาติตุรกีวัย 20 ปี ไว้สูงถึง 40 ล้านปอนด์ในช่วงต้นปีนี้ แต่การระบาดของเชื้อโควิด -19 ก็ทำให้สโมสรจากบุนเดสลีกาลดราคาเขาเหลือเพียง 20-30 ล้านปอนด์ เดือนก่อนหงส์แดงถูกรายงานว่าได้เปิดการเจรจากับชาวเก้ในการคว้าตัวคาบักมาแล้ว แต่เวลานี้เอซีมิลานกำลังจะปาดหน้าพวกเขาเซ็นสัญญากับแข้งรายนี้แทน ตุ๊ตโต้สปอร์ตได้อ้างว่าผู้บริหารมิลานได้ติดต่อกับตัวแทนของคาบักแล้ว ก่อนที่พวกเขาจะเดินหน้าคว้าตัวในเดือนมกราคม โอเว่นเชื่อถ้านัดชิง UCL เตะพรุ่งนี้ฟีร์มิโน่จะเป็นแค่ตัวสำรอง ไมเคิลโอเว่นกองหน้าตำนานสโต๊กวิเคราะห์อย่างเห็นภาพว่า สมมุติลิเวอร์พูลได้แข่งนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันพรุ่งนี้ดิโอโก้ โชต้าจะถูกส่งลงเป็นตัวจริงก่อนโรแบร์โต้ ฟีร์มีโน่แน่นอน ต้องยอมรับว่าโชต้าทำให้ผมประหลาดใจมากถึงมากที่สุด เพราะไม่คิดว่าเขาจะทำผลงานได้ดีขนาดนี้ เรียกว่าดีซะราวกับว่าเกิดมาเพื่อเล่นให้กับลิเวอร์พูลเลยทีเดียวเบบี้โกกล่าวผ่าน BT Sport ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเล่นกับลูกฟุตบอล ทักษะการยิงประตู ความเร็ว ความคล่องแคล่ว ว่องไว จังหวะการวิ่ง วิธีประสานงานกับเพื่อนทั้งหมดที่ดีกว่าที่ผมเคยประเมินเอาไว้หลายเท่า ฉะนั้นคงไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันอีกแล้ว และการได้สร้างสรรค์จังหวะบุกร่วมกับกองหน้าอย่างซาร่ามาเน่ที่มีร่างกายแข็งแกร่ง ทะลุทะลวงแนวรับฝ่ายตรงข้ามได้ดี จะช่วยเพิ่มความอันตรายได้มากกว่าเดิมหลายเท่า สมมุติว่าถ้าลิเวอร์พูลได้แข่งนัดชิง UCL พรุ่งนี้ ผมว่าโชต้าถูกส่งลงเป็นตัวจริงก่อนฟีร์มิโน่แน่นอน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ